ดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบรู้เรื่องดิ มาดี
The fight. Never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะชื่อเกมชื่อว่า Mahjong Way นะคะโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าดูตัวเกมกันเลย
Okay.
วันนี้นะคะเรามากับทุนห้าสิบบาทนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะตารางอัตราจ่ายก็ขอไม่อธิบายละกันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยทุนห้าสิบบาทนะคะเล่นเบสสักห้าบาทท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเออ รอดไม่รอดก็ไม่รู้นะเออนะได้เสียเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะมาโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยก่อนที่เราจะเล่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะไปจวดกันเลยจ้ะ สวย มาดิไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหโคตรเฮง มาดิฮะ อึ๊บอืมรางวัลก้อนโตร้อยสี่สิบสามบาท ก็ได้อยู่นะอืมก็ได้อยู่นะไปต่อไม่รอแล้วจ้า อย่างเงียบนะท่านผู้ชม มาเพิ่มเบรกกันเลยดีกว่าไปต่อ สวย อือหือหกสิบห้าบาทไปต่อ สวย อือหือไปต่อเบ็ดสิบบาทนะเบ็ดสิบบาทนะ เออสำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่นอยากจะบวกหรืออยากจะเข้ามาสอบถามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะทางเราก็ยินดีบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงฮึบยังไง scatter ฮันแน่แถวสุดท้าย ฮึบ อือหือโดนหลอกอีกแล้วค่ะ อือตายแล้ว เงียบเลย เฮ้ย มาดีฮะยังไง scatter สวยเข้าเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหดู scatter ไอ้บ้าเอ้ยมันนั้นห้าตัวเลยไปรู้ไปดูไปรู้ไปดูกันนะคะสิบสองหมุนฟรีนะคะแม่งเอ้ยแลบมาสองตัวมันนั้นได้ห้าตัวเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห เกลือจัง <laughs> สวยฮะจัดไปยังไงได้อยู่นะสวยไปดีสวยไปดีโอ้โหดูน่าเสียดาย โอ้โห สวยฮะ จัดไป มาดี ก็มาดี เออ สวย ยี่สิบแปดบาท กูจะบ้าตาย เฮ้ย มาดี ไอ้บ้าเอ้ย โคตรสุด อือหือ อือหือ ร้อยเก้าสิบสองบาท รอบสุดท้าย เรียบร้อยนะคะ โอ้โห ได้มาสองร้อยสามสิบแปดบาท เบ็ดสิบบาท กูอยากจะรั่ว เออ ฮึบ มารอบ อีกรอบ อีกรอบ หยุด อืม มาดี เข้าเป็นที่เรียบร้อย ไปลุ้นกันอีก สิบสอง หมุนฟรี สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ จัดไปฮะ สวย ไหลต่อไปดี เออ น่ารัก โอ้โห แปดสิบหกบาท ดู scatter แม่งแลบ อือหือ ดู สวย โอ้โห โอ้โห มาได้อยู่ ไปต่ออีกห้าหมุนฟรีนะ ไปต่อเลย ฮึบ ทำไมเงียบจังวะ สวย มา ได้อยู่ จัดต่อไม่รอแล้วจ้า อือหือ สี่สิบสองบาทรอบสุดท้าย สวย รออะไรอ่ะ รออะไรล่ะฮะ จะรอดหรือเปล่า โอ้โห น่าเสียดายวาย โอ้โห รวมรางวัลนะคะ ได้มา สามร้อยหกสิบเอ็ดบาท โอ้ อยากจะรั่วท่านผู้ชม เกินปุยมุย มา ไปดูกัน เบ็ดสามสิบแม่งเลย หัวร้อนละ สวยดิ ทุนห้าสิบกำไรหกร้อยกว่าบาทแล้ว เออ ก็ไม่ถึงก็ได้กำไรแล้วนะ ก็เลิกได้แล้วเนี่ย อืม หัวร้อนไปนิดนึง <laughs> หัวร้อนไปนิดนึง โบ๊ะเข้าไปดี สี่ร้อยแปดสิบ ดอกนี้รู้เรื่อง โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบสามบาท รู้เรื่องอ่ะบอกเลยเมื่อกี้เนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เออหือ เจ็ดสิบสองบาท สวย จวดไปเลยจ้า โอ้โห ดอกนี้ ห้าร้อยสี่สิบ รู้เรื่องดิ มาดี
The fight. Never letting go.
Look to grow, watch me as I touch the sky.
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า